สดเด้อพี่น้องได้มีเวลามาไลฟ์สดให้พี่ให้น้องเบิ่งสิเอามาปลูกพี่น้องเพิ่งซื้อเม็ดผักมาใหม่ หลายอันอยู่เดะผักชี bok choy มิ้วไว้พู้นเดะจักสิปลูกได้บ่อันบักแตงพี่น้อง แล้วก็ผักชีลาว ผักกาดสีม่วง ผักกาดม่วงแหน่ แล้วผักสลัด ผักกาดหอมเด้อพี่น้อง แล้วก็ผักกาดเขียว ผักกาดซอยบ้านเรานี่แหละพี่น้อง ลองสิลองปลูกเบิ่ง ยอมออกมาไหม มาก็มานั่งเฝ้าอยู่ มาออกมา ออกมาเร็ว ออกมาเดินออกมา พามาชมบรรยากาศอือเพิ่นอื้อเสี่ยวเมื่อวานผักหอมป้อมเมื่อวานก่อนไปเดินไป ออกมานี่เร็วๆไม่ตัดถิ่มน้ำได้นี่ก็ได้ผักอันนี้ก็โอ๊ยมีแต่หนามมะกรูดพี่น้องเอ้ยมีแต่หนามมันเหยียบผักทำไมออกทางนู้นเดี๋ยวเอาเสียมก่อนลืมเสียม เสียมก็บ่มา สวัสดีพี่น้องทั้งสิบสองท่านเด้อพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดหยังดอกอันนี้ปลูกผัก สิเอาผักลงปลูกรอบหนึ่งพี่น้อง มื้อนี้ขึ้นบนบ้านเบิดมื้อ มันสิบ่มีหม้องย่างละ มีแต่ปลูกปลูกปลูก ปลูกจนเต็มพื้นที่แล้ว ตอนนี้นะพี่น้องเอ้ย มาปลูกผักนำกันเด้อยามมื้อแลง ปลูกยามมื้อแลงน่ะบ่ายๆเพราะว่ายามกลางวันมันร้อน เดี๋ยวสิรดน้ำก่อนบัดนี้ อันที่หว่านไปก่อนหน้านี้ก็ยังบ่แตกอยู่ เกิดช้า ให้เบิ่งบรรยากาศ น้อง อันนี้ก็ปลูกข้างระเบียงเด้พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ได้ ปลูกข้างหลังคานี่ อาจจะบ่ได้แบบ มีหยังก็ปลูกใส่พี่น้องปลูก ใส่กระบงกระบะไป นี่แหละ อันนี้ สะระแหน่ ซื้อต้นมันมากินแล้วพี่น้องก็เลยเด็ดเด็ดแล้วก็เอามาเสียบไว้มันก็ยังอยู่เดะ มันก็งามอยู่เดะผมมันแตกไปแล้ว ซื้อเป็นก้านมาแล้วก็ เด็ดเอาใบมันแล้วเนาะ เขาเจ้าขายเขาเจ้าตัดขายจั่งซี้ นี่เขาเจ้าตัดขายจั่งซี้ น้องก็เลยเหลือมันก็เลยเอามาเสียบใส่เสียบใส่มันก็ติดให้อยู่เดะ จบเจืออยู่จั่งว่า อันนี้บักนาวน้องเขาเอามาให้กำลังติดลูก จักสิได้ส่ำใดดอกพี่น้องปลูกไว้ อันใดเหลือก็ได้กิน อันใดยังก็รอด อันได้เก็บกินเนาะพี่น้อง อันตะไคร้ข้อยก็สิตายแล้วตายอีกสิได้เอามาปลูกใหม่แล้ว อันที่เห็นนี่ก็คือนั่นเด้นี่พี่น้อง กุ้ยช่ายปลูกไว้ ก็พอได้เก็บอยู่หลายอยู่เด้อพู้นหลายกระถางอยู่ อันนี้กำลังแตก กำลังปะเหยาะปะแยะ อิหยังคือสิเดืองล่ะ โอ้ บ่ได้เอาค้อนตีตะปูมาตี เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ตั้งกล้องไว้นำอันนี้ล่ะ ในกระถางนี่ล่ะ บังๆแหน่จักหน่อย อืม อย่าตกใจฝ่ามือเด้อพี่น้องเด้อ มาจุบเจือก่อน มันสิตาย ยามมื้อแลงก็บ่มีหยังดอกพี่น้อง เตียง มันจะเดี่ยงทำไมล่ะหือ หมาก็เห่าเห่า ไม้มันหัก มันโดนไปมันก็ผุ รดผักพี่น้องยามมื้อแลง ก็พอได้เก็บกินอยู่เดะพี่น้องมันก็งามอยู่เดะ เดี๋ยวจะหันให้เบิ่งฝั่งนี้ บรรยากาศปลูกผักยามมื้อแลงพี่น้อง ยามมื้อแลงมาก็เลิกงานก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง รดผักกะเปิงกะปางอยู่นี่ล่ะ บ่ได้ไปทางใดดอก อาจจะเวียนหัวแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มันดึงขึ้นดึงลง อันนี้ก็เพิ่งตอกใหม่ นี่ก็เพิ่งเฮ็ดใหม่นี่ รื้อใหม่พี่น้อง กวักมรกต อันนี้ผักกันจองปลูกไว้เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย มันจักสิเป็นได้จั่งใดบุนี่ มันมีโอ่งก็เลยปลูกใส่นี่ไว้ อันนี้ปลูกกระชายพี่น้อง อันนี้ค่ะ อันนี้ปลูกผักกัน เล็ดดิด เล็ดดีดหัวแดงแดงน่ะพี่น้อง อันนี้ก็พอได้เก็บกินอยู่เดะ งามอยู่ กุ้ยช่าย ผักอันนี้ข้อยงามโพด คะน้า ไปเก็บหลายเทื่อแล้วเดะพี่น้อง อันนี้ก็ผักเคลพี่น้องมันงามงามเลยพู้น อืม ผักเคลบ้านเรานี่แหละพี่น้อง อั่น ต้นบ่ใหญ่ดอก เป็นพันธุ์น้อยพี่น้องอันนี้ ปลูกไว้ อันนี้ก็เม็ดถั่วที่ได้มานี่เขาเจ้าแถมมาใน อั่น ซื้อมาแล้วเขาเจ้าก็เลยแถม ซื้อผักประมาณห้าหกถุงแล้วเขาเจ้าก็แถม แถมผักเคลนี่มาให้นำนี่พี่น้องนี่ นี่แถมอันนั้นเขาเจ้าซื้อผักอันนี้ ซื้อผักชีลาวผักอันนี้ เพิ่นก็เลยแถมอันนี้มา อืม แถมถั่วฝักยาว แต่ก็ต้องหาหม้องปลูกเดะพี่น้อง มันบ่มีหม้องปลูก มันยากอยู่เดะ อืม ยามมื้อแลงก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องเก็บ ผักปลูกผักอยู่นี่ล่ะพี่น้อง ผักคะน้าก็พอสิได้เก็บกินแล้วล่ะ มันใหญ่แล้วผักคะน้าก็เริ่มงามงามแล้วล่ะ พอสิได้เก็บอยู่แล้วล่ะ ปลูกไว้สักประมาณสองสามเดือนนี่ก็ได้เก็บแล้วเดะพี่น้อง เริ่มงามแล้ว อืม แต่ว่าหญ้าหลายเดะ หญ้ามันขึ้น พยายามตัดหญ้าตัดหยังดู๋ดู๋ หญ้ามันมานำปุ๋ยคอกพี่น้อง เบิ่งผักข้อยมัน มันยาวแล้วพู้น พู้น มันเริ่มยาวแล้ว มันยืดแล้ว ผักหมผักหมสวนเราแต่กี้ สมัยแต่กี้อะพี่น้อง บางเทื่อก็ต้องได้ตัดเดะพี่น้องมันหลายหลายมันแย่งอาหารพืชผักเรา อันนี้มันอยู่ในร่ม ขึ้นฉ่ายก็งามอยู่เดะพี่น้อง ปลูกก็พอได้เก็บอยู่เดะ หว่านเม็ดเอา พู้น ผักขึ้นฉ่ายข้อยพู้น งามอยู่เดะ อันนี้ก็ซื้อมาก็ซื้อจากอันที่ว่ากินแล้วก็ตัด แล้วก็มาปลูกเสียบไว้จั่งซี้พี่น้องก็ขึ้นให้อยู่เดะ อืม เบิ่งต้นมะกรูดข้อยใหญ่คัก มีฮอดรังนก มะกรูด หลายหลายปลูกหลายต้นอยู่พี่น้องข้างหน้าก็เต็มหนึ่งแต่ว่าก็บ่ค่อยได้อันนั้นดอก มันบ่ค่อยได้เก็บ พอมันมีแล้วก็บ่ได้เก็บ อืม นี่แหละพี่น้อง ถ้าผู้ใดมีหม้องน้อยน้อยแต่อยากปลูกผักให้มีระเบียงจั่งซี้ก็ปลูกจั่งซี้ก็ได้พี่น้องพู้น อันนี้ก็ปลูกยาวไปพู้นเต็มเลย อึ้งตึ้งอยู่เดะ ส่ำสิกินหั้นเหลือพี่น้อง ถ้าบ่พอขายดอกแต่ว่าก็ส่ำเก็บอยู่เก็บกินหั้นพอได้เก็บอยู่ อันนี้ก็เก็บไปเรื่อยเรื่อยก็ตัดเด้พี่น้องตัดเอา ถ้าเราบ่ต้องถอนเด้อพี่น้อง ถ้าเราปลูกในกระถางจั่งซี้ก็ตัดเอา หัก หักเอา เวลาไปผัดก็หักเอาส่ำนี้พี่น้อง หักเอาแต่ใบมันจั่งซี้ นี่หักเอาครึ่งต้นครึ่งต้นนี่ ปล่อยไว้แล้วมันก็แตก ก็ได้กินโดนอยู่เดะ เราค่อยเอาปุ๋ยลงพี่น้อง เวลาเราเก็บแล้วก็เอาปุ๋ยลง ปุ๋ยคอกนี่แหละ ปุ๋ยคอกใส่ โรย มันจั่งสิได้เก็บ อื้อ มันกำลังขึ้น อันนี้ก็เอายางในรถนี่แหละพี่น้องมาตัดแล้วก็เฮ็ดครอบไว้ แล้วใส่กับกระถาง ที่จริงว่าสิเอาดินลงไป เพราะว่าย้านมันนั่น ตรงตูดมันบ่ได้ปิดก็เลยแบบบ่ได้เอาดินใส่ ก็เลยได้ใส่แค่เอากระถางลงไปเรียงเรียงเรียงไว้ พอเรียงเรียงไว้แล้วก็เอาผักขึ้นปลูกเลย ในช่วงนี้ก็ คันมันร้อนน่ะพี่น้องแมงบ้งมันสิลงตั่ว บ้งมันมากินใบผักเรา แมงบ้งแมงอิหยังหลายอยู่เดะ แต่ช่วงนี้อากาศมันเย็นก็ผักก็งามอยู่ พอได้เก็บเดะพี่น้อง แต่ก็คอยซ่อมเอาเดะ เพราะว่าแต่ก็ เขาเรียกว่า คอยมาริดใบเก่าเก่าแก่แก่มันออก ก็คอยให้มันแตก คะน้าน่ะถ้ามันน้ำบ่พอมันสิขม เวลาไปผัดหรือเฮ็ดกับข้าวมันบ่แซ่บ แต่เราก็ปลอดภัย เราปลูกเองเราบ่ได้ใช้ยาเนาะ คือว่าน่ะ เราบ่ได้ใช้สารเคมีหยัง เราก็ปลูกแบบใส่แต่ปุ๋ยคอกจั่งซี้พี่น้อง พรวนดิน ดินมันเริ่มแข็งก็เอาเสียมนี่พี่น้องนี่ เซาะเซาะเอานี่ นี่เสียมสิเซาะเซาะไป มีแกลบพร้อมเดะ ปลูกใส่แกลบพร้อม มีแกลบนำ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง อยู่กรุงเทพก็พอได้ปลูกได้เก็บได้ฝังกินอยู่พี่น้อง สิลงไลฟ์หนีปะแล้วเดะพี่น้อง ยี่สิบห้านาทีก็สิลงไลฟ์หนีปะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำคือเก่าคือเดิมนี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าจักสิเฮ็ดหยังกินดอกอันนี้ก็ได้ เก็บภาพบรรยากาศปลูกผักปลูกหญ้าให้พี่ให้น้องได้มาชมนะพี่น้อง อืม ยามมื้อแลงล่ะพี่น้องค่ำแล้วเดะทางนี้ก็ประมาณหกโมงแล้วเดะพี่น้อง เริ่มค่ำเริ่มค่อยแล้ว อันนี้ก็ได้ไลฟ์แสงก็สิบ่พอแล้ว จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณที่เข้ามากดไลก์กดแชร์เด้อพี่น้องขอบคุณหลาย ๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจเนาะพี่น้องว่างๆก็ได้ขึ้นไลฟ์โดนโดนได้ขึ้นเทื่อพี่น้องแต่กลับมาจากบ้านก็บ่ทันได้ไลฟ์จักเทื่อดอกพี่น้องช่วงบ่ได้ว่างก็เลยบ่ได้ขึ้นไลฟ์ให้พี่ให้น้องมื้อนี้ก็ได้เออขึ้นไลฟ์เพราะว่าซื้อผักมาใหม่ก็เลยสิเอามาปลูกนี่พี่น้องปลูกไปบางส่วนแล้วบ่ได้ปลูกเบิดดอกนี่ก็ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องจั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องขอบบุญขอบคุณหลายๆสวัสดีจ้า